สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่นะคะหมายเลขบัตรประชาชนตัวสุดท้ายนะคะหมายเลขสามนะคะมาถึงเดินทางมาถึงหมายเลขสามหมายเลขสามก็คือ Mars นะคะดาวอังคารนะคะก็คือเทพเจ้าแห่งสงครามนั่นเองนะคุณหมายเลขนี้จะเป็น สัญลักษณ์ของนักรบการแข่งขันกล้าแสดงออกกล้าหาญแข็งแกร่งพลังอำนาจหรือมุทะลุดุดันพวกที่ชอบเอาชนะอะไรประมาณนี้นะเป็นเทพแห่งสงครามนะคะ และอะไรเอ่ยหมายเลขสามนะคะดวงชะตา กล้าแข็ง เข้มข้นผจญภัยมักจะมีเรื่องต้องปะทะกับผู้อื่นอยู่เสมอเป็นคนกล้าหาญทรหดอดทนเป็นเลิศนิสัยตรงไปตรงมารักความถูกต้องบางครั้งตรงจนคนเขม่นนะคะหรือหมั่นไส้จิตใจ ร้อนรุ่มนะดุเดือดเลือดพล่านนักสู้ไม่กลัวใคร เป็นคนขี้โมโหแต่ไม่ผูกพยาบาทกับใครนะเป็นคนเอาการเอางานจริงจริงจังทุกเรื่องก็ว่าได้นะคะก็คือเป็นคนดีคนหนึ่งนั่นแหละนะ และอะไรทีนี้ จะเป็นคนที่ขยันที่สุดนะคะ สำหรับผู้ที่ ลงท้ายด้วยเลขสามเนี่ยแบบเลขท้ายบัตรประชาชนหมายเลขสามเป็นคนขยันขันแข็งเอาการเอางานนะคะแต่ก็เป็นคนขี้น้อยอกน้อยใจเก่งนะ ชีวิต เกิดมาต้องเสียสละต้องรับผิดชอบพี่น้องเพื่อนผู้อื่นอยู่เสมอนะเป็นคนที่ทำอะไรก็เพื่อทำเพื่อคนอื่นอยู่เสมอระวังคนใกล้ชิดหักหลังเรื่องเงินนะคะคุณจะมีเรื่องเสียใจโดนคนใกล้ชิดหักหลังเรื่องการเงินนะคะในชีวิตของคุณคุณจะต้องเจอนะ อ่าแล้วก็ คนเกิดหมายเลขสามเนี่ยจะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นเพราะคุณเป็นคนขยันขันแข็งสำหรับใครที่แบบ มีบริษัทหรือ ส่วนใหญ่นะถ้าเกิดเขามาดูดวง เขาก็จะแบบให้เน้นรับพวกประชาสัมพันธ์พวกอะไรนะธุรการรับรับพนักงานนะคะเขาจะดู เลขท้ายบัตรประชาชนหมายเลขสามเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณควรจะรับคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนหมายเลขสามเพราะคนคนนี้นะจะทำงานให้คุณแบบสู้ยิบตาไม่ยอมถอยทำให้คุณเหมือนแบบเหมือนเป็นบริษัทของตัวเองอะค่ะเพราะว่าเป็นคนขยันมากนะสำหรับผู้ที่เกิดหมายเลขสามจะต้องเหนือกว่าคนอื่นกล้าได้กล้าเสียบางครั้งก็เหมือนเกินไปนะทำงานเกี่ยวกับนายหน้าค้าขายที่ดินข้าราชการดีนะแต่ข้อข้อระวังก็คืออย่าหวาดกลัวอย่าวิตกอย่าตระหนกเนาะ ค่ะทำบุญนะเรา มีดวงชะตาที่เราจะต้องเหนื่อยเพราะเราเป็นนักรบไงนะทีนี้วิธีทำบุญแก้เคล็ดนะคะทำบุญด้วย น้ำใบบัวบกบอระเพ็ดชีวิตจะดีขึ้นหรือพวกยาขมพวกอะไรที่มีของรสชาติขมๆเนาะชีวิตเรามันจะได้ดีขึ้นนะคะก็จะเป็นธาตุไฟดาวอังคารนะคะ สัญลักษณ์ของเราก็คือนักรบค่ะแล้วเราก็เลยจะต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็เหนื่อยกว่าคนอื่นนะก็จะประมาณนี้ ทีนี้อ่าเราจะใช้ไพ่สีสำรับนี้อันนี้เอามาโชว์นะมาโชว์แค่ใบเดียวไม่ได้ใส่ ค่ะ เอาให้มาดูว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้ อันนี้สั่งมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลย เพื่องานนี้เลยนะ ค่ะ เมื่อวานจะเปิดไพ่ทารอตนะคะ สยามทารอต แล้วก็ไพ่จิ๋วนี้จะบอกอ่าสิบสองเรือนตนุของคุณนะ เรือนเกิดของคุณนะคะ ทั้งสิบสองเรือน เอาไว้ดูเป็นอ่าตลอดชีวิตได้ แต่ว่าอันนี้เป็นการสุ่มไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียส ไม่คิดว่าเป็นของตัวเอง เพราะหมอหวานเป็นคนเปิด ถ้ามันดีรับไป แต่ถ้าไม่ดีออกได้เลยนะคะ ไม่ถูกใจออกเนาะ จะได้ไม่รู้สึกติดอะไรกันเนาะ ค่ะ หรือถ้าอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวค่อยทักมา ไอ้หมอหวานจะเปิดที่นี่ที่เดียวนะคะ เฉพาะเพราะหมอหวานไม่พูดซ้ำจะไม่ทำอีก <laughs> และอันนี้เราปกติเราก็ไม่ได้ทำไม่ได้ดูให้ใคร เราเรียนมาแล้วกลัวเราวิชาของมันร้อน <laughs> ก็เลยมาเปิดให้คุณนะ เรียนมานานแล้วแต่ไม่ได้ใช้ไม่เคยใช้เลย กลัวลืม <laughs> ค่ะ เรียนหมอหวานไปเรียนตัวเลขเอ่อกับท่านหม่อมราชวงศ์ผู้หนึ่งท่านมิให้เปิดเผย ท่านมีแสดงตัว <laughs> ค่ะ เมื่อวานเป็นศิษย์ร้อยครูนะ ค่ะ เราไปดูมันขออนุญาตครูบาอาจารย์ เจ้าที่ทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาฟ้าดินที่ปกปักรักษาท่าน ผู้ที่มีหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขสามนะคะ เปิดดวงให้สื่อกลับมาที่ไพ่ในสิ่งที่ พอเป็นจะเป็นประโยชน์ได้ช่วยเหลือท่านผู้ที่มีหมายเลขลงท้ายบัตรประชาชนด้วยหมายเลขสามด้วยเถิดนะค่ะ ไปดูกัน อืม เราไม่เอาอ่ะ เราไม่ได้ดึง นะ ตัวหนังสือนี่มันจะอ่านยากมากเลย มันเป็นตัวแบบ Nice สว่านภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นตัวเขียนนะคะ Ten of Pentacles โอ้โห หมายเลขสามคุณจะรวยแล้ว ไม่มีใครได้นะเนี่ย ตั้งแต่เปิดมา ใจจริงมาวันกะว่าจะทำวันละคลิปนะ ทำหมายเลขศูนย์ไปแล้วมีคนมาถาม อ้าวแล้วของเขาล่ะ ก็เลยอ๋อเราเป็นห่วงคุณคุณเราก็เลยทำไปเลย ทำเท่าที่ทำไหวแหละ ทำไปเรื่อยๆ นะ คนรอก็จะรอเราเป็นห่วงคุณเห็นไหม เราคิดถึงคุณคุณจะตาย The Wheel เชื่อไหม ศูนย์ แล้วก็หนึ่งเหรอ อ่า ศูนย์แล้วก็หนึ่งเนี่ย Two of Cup ขึ้นตำแหน่งเดิม มีหมายเลขสองไม่ได้ขึ้น เออ อะไรจะ in love กันขนาดนั้นกันคะ พวกคุณจะรักกันโดดดื่ม in love กันทุกกองเลยกันทุกหมายเลขเลยเหรอ ไปแซวเขาอีกอย่างนี้ก็ Page of Wands Page ทำไมถือแบบเหมือนไม้เท้าเหมือนคนแก่เลยคะ คุณเป็นเด็กคุณทำไมพยุงไม้เท้าเหมือนคนแก่ นี่จะไปแซวไพ่นี่ไพ่ไทยมันขลังนะ สยามนะ you know no ไม่เข้าใจ อันนี้คืออะไรคะ The Star ความสุขความปัง มาแล้วรถเรือ perfect นะ รถเรือไปไหนหมายเลขสาม ไปดูกัน อย่าเพิ่งแพร่มเยหวาน The Magician นี่ Five of Wands ยหวานชอบแพร่ม Three of Wands และ The Sun ตายแล้ว ไปเกิดหมายเลขสามดีไหม อย่างนี้ คือมีสิบเหรียญแล้วก็มี The Sun อ่ะ คุณคิดว่าคุณเป็นไงอ่ะ ปีนี้ถ้าที่ผ่านมามันไม่ดีมันแย่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้ไว้ปีหกสิบห้าเนี่ย อันนี้เป็นสกสนะหมอหวานส่งสกสให้กับเพื่อนๆของหมอหวานทุกคนนะคะ ทุกหมายเลขเลยนะ ส่งให้ก่อนปีใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวต้นเดือนไปก็จะทำไอ้นี่อีกหลายอย่างก็เลยต้องทำก่อนนะ ค่ะ อะไรยังไงคะ Knight of Wands ตัวตนของคุณนะ ตัวตนของเจ้าชะตาผู้ที่ได้หมายผู้ที่เกิดหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขสามนะ คุณจะ งานหนักอะงานเหนื่อยงานเยอะเลยแหละปีหกสิบห้าแต่มันดีคือมันเป็นเงิน งานคือเงิน เงินคืองานนะ คุณจะรวยมาก เพราะว่ามันเป็นสิบเหรียญนะคะ แล้วอะไร The Wheel of Fortune มันขึ้นตรงตำแหน่งนี้ อ่า เคยได้ยินไหมที่ว่าที่บ้านเทวดาประจำตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ ในทุกปีนะคะ เขาจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในทุกปีเทวดาประจำตัวของเราอ่ะ องค์หนึ่งท่านก็จะไปที่หนึ่งแล้วอีกองค์ใหม่ก็จะมาแบบ มามาดูแลคุณนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะให้คุณทำบุญต้อนรับเนาะส่งท้ายต้อนรับในช่วงปีใหม่ทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเทวดาประจำตัว หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนะคะ ผู้ที่หมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขสามอืมวันขนลุกจ้ะนั่นแหละทำนะคะ ในสิ่งนี้ท่านย้ำมานะท่านสะกิดจิ๊กจิ๊กค่ะ ควรจะทำบุญต้อนรับเทวดาประจำตัว นะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้น ความรักจะดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะมา เงินจะมา รักจะปัง โอ้ยไพ่เลิศ ไม่มีอะไรไม่ดีเลย ค่ะ แล้วก็อะไร <laughs> มีตำแหน่งนี้เดี๋ยวค่อยมาเมามอยซอยเก้านะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะอ่าตัวตนของคุณคุณเป็นคนนี่เราพูดไปแล้วนี่ได้งานเงินเนาะได้รวยมากสิบเหรียญเนี่ย ตัวตนสิบเก้าไม้แล้วก็ได้ความคิดภายในใจสิบเหรียญคุณจะรวยมาก แต่คุณต้องทำบุญต้อนรับเทวดาประจำตัวของคุณจะเปลี่ยนองค์ใหม่มานะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ เป็นเด็กถ้าเป็นเด็กก็เป็นเด็กดี หรือบุตรบริวารลูกน้องดีหรือ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างอดีตของคุณก็ดี อนาคตก็ดี ปัจจุบันนี้ก็ยังดีเลยคุณคะ เพราะอะไรตำแหน่งคนรักคุณได้สองถ้วย รัก unconditional love รักไม่มีเงื่อนไขนะ ถ้าคุณไม่มีคุณจะเจอ ถ้าคุณมีอยู่แล้วความรักของคุณ แฟนของคุณคนคนนี้แหละ ดีมากเลิศเลอความสุขจะมาเกิดขึ้นกับคุณ The Star หมายถึง ความสุขความสมหวัง ความดีงาม ถ้า The Star ไปอยู่ที่ไหน หมายถึงความสุขจะบังเกิดนะ กับเรื่องนั้นๆ อันนี้มันอยู่ที่สรุป อ่า ที่อนาคตไง อนาคตของคุณมันสุข ไม่สุขได้ไงมีสิบเหรียญคุณคะนะ แล้วอะไร The Magician แนวทางแก้ปัญหา เขาบอกว่าให้คุณใช้สติปัญญา ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว หรือถ้านึกอะไรไม่ออกให้นั่งสมาธิเพราะ The Magician เนี่ยเขามี sense เขาฉลาดเขามีดาบ มีถ้วย มีเหรียญ มีทุกสิ่งทุกอย่างในมือ เป็นคุณ แต่คุณต้องใช้สติปัญญานั่งสมาธิถ้านึกไม่ออก และระวังสิ่งที่ระวังนะคะ ทะเลาะกับเพื่อน อาจจะมีการขัดแย้งกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนลุมตีหัว รวยนักเหรอมึง อะไรเงี้ย เพื่อนหมั่นไส้ เดี๋ยวเพื่อนจะมาปล้นนะระวัง คือเพื่อนหมั่นไส้งานก็ดีเงินก็ดีรักก็ดี ว่าอะไรจะเลิศเลอ perfect ขนาดนั้น และอืมความคิดภายในใจสิ่งที่คุณหวาดกลัว ถ้าคุณกลัว อ่ากลัว เริ่มต้นใหม่ กลัวการเดินทางกลัวอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัวนะคะ มันมีแต่เรื่องดีๆรอคุณอยู่ ให้คุณก้าวออกไป ไพ่บอกอย่างนั้น และใบสรุปคุณได้ The Sun เลิศเรอ perfect นะ ดีมากดีตลอดทั้งปี หกห้า เลยโชคดีมากได้สิบเหรียญได้ The Sun และ The Star นี่คือมีความสุขมาก คือดีมากไพ่ที่เสียก็คือตรงเนี้ยทะเลาะกับระวังทะเลาะกับเพื่อนแค่นั้นเอง นะ แล้วก็คืออย่าลืมทำบุญต้อนรับเทวดาองค์ใหม่ ไปดู เรือนตนุล่ะคะ เรือนเกิดของคุณเรือนตนุคือตัวตนเนาะเออเรือนเกิดสิบสองเรือนเกิดของท่านจะเป็นอย่างไรท่านผู้ที่เกิดในหมายเลขอ่าบัตรประชาชนหมายเลข สามท่านผู้ที่ได้หมายเลขบัตรประชาชนเกิดหมายเลขบัตรประชาชนเลขท้ายหมายเลขสามนะคะ ไปดูเรือนตนุของคุณ มีอะไรที่จะเอาไปนำปรับปรุงแก้ไขใช้ได้บ้าง อันนี้เก็บไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตนะ หรือจะมาดูเป็นดวงการส่วนตัวก็ได้ จะได้เป็นดวงของคุณเลือกไพ่เองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้หมอหวานเปิดก็คือสุ่มเนาะ ถ้ามันดีก็รับไป มันอาจจะมีส่วนคล้ายส่วนใกล้ คือคุณดีมาก ใครบอกคุณไม่ดี รถดูคุณได้สิบเหรียญ อ่า คุณเกิดมาพร้อมกับความสุขนะ คุณเกิดมากับครอบครัวที่อบอุ่น เพราะว่าตัวตนเรือนที่หนึ่งนี่คือตนุ ตนุหมายถึงตัวตนเจ้าชะตานะคะ ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขมาก เกิดมาก็มีความสุขเลย ทุกคนรักคุณ ครอบครัวรักคุณหรือมีแต่ความสุข อ่า มีแต่ความดีงาม หรือครอบครัวคุณก็ คือมันสิบถ้วย ไม่รู้จะพูดคำไหน คือมันสุขมาก ถ้าสุขกว่านี้ก็ไม่แล้วค่ะ นะ อ่า มา อ่า เรือนที่สองนะคะ เรือนกระดุมพระเป็น อ่า การเงินและสมบัติ การเงินและสมบัติ นี่จะไปอะไรของเธอ การเงินและสมบัติดีค่ะ คุณได้แปดไม้อะ แปดไม้มันคือการโฟลว์นะ พอเราถามเรื่องเงินและสมบัติมันโฟลว์ไปทุกอย่างมันเป็นไปตามกลไกธรรมชาติ มันจะโฟลว์นี่ไงกงล้อมหาสมบัติก็หมุนมา แต่คุณต้องไหว้รับเทวดา นั่นแหละ ดี สหชะค่ะ เรือนที่สาม เพื่อนพี่น้อง การติดต่อ การเดินทาง เป็นยังไงบ้าง มีอะไรต้องระวังหรือมีอะไรต้อง เอ่อ คุณอาจจะเป็นคนที่เพื่อนน้อยก็ได้ พี่น้องหรือคุณไม่ค่อยคบใครอ่ะ คุณเก็บตัว คุณเป็นคน เอ่อ มีพื้นที่ส่วนตัว คุณเป็นคนฉลาด คุณเลือกคบคน อะไรประมาณนี้นะ ก็เลยทำให้คุณไม่ค่อยมีปัญหาตรงเรือนสหชา เพราะว่าถ้าเราคบคนน้อยปัญหามันก็น้อยอะค่ะ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ อ่า สี่นะคะ พันธุ หมายถึงหลักทรัพย์ บ้านที่ดินอสังหาอะไรอย่างเงี้ยของคุณนะคะ เป็นยังไง นี่ไง ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ระวังจะมี อ่า บ้านที่ดินอสังหากว่าจะได้มาก็ต้องเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง หรือที่มีอยู่ก็จะมีคนมาช่วงชิงให้ระวังนะ มันได้ห้าไม้ ค่ะ ไปดูอะไรอีก อริล่ะคะ อริอุปสรรคปัญหา คุณมีอะไรจะต้องระวังอริบ้าง คือใคร อะไรยังไงที่ไหนอย่างไร ไม่มีค่ะ ไม่มีใครเป็นอริกับคุณ มีแต่คนรักคุณ เพราะคุณเกิดมาพร้อมกับความรักไง มีแต่ช่วงนี้แหละ ปีนี้แหละที่ที่มันจะมีเพื่อนที่มันไม่เห็นด้วย บางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าเราจะรวยไง เราจะปัง เราจะเลิศ เขาเลยหมั่นไส้ อืม คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเราเท่ากันหรือว่าน้อยต่ำกว่าเขา เขาก็จะเอ็นดู แต่พอเรา อ่า ดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยค่ะนะ <laughs> ค่ะ เหมือนเมื่อวานนี้เขาเกลียดกันทั้งเมืองแล้ว เขามาชมเราทุกวัน ชมว่าเราตอแหล เราจะควร ควรจะดีใจไหมคะคุณ ค่ะ เรือน อ่า อันนี้เป็นเรือนอะไรนะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ห้านี่มันบุตรบริวาร เยนี่พูดผิดแล้วอะไรเนี่ย Hermit ก็คือ เพื่อนถูกแล้วอันนี้ก็คือ หลักทรัพย์ถูกแล้วอ๋ออันนี้มันพูดผิดแค่ตรงนี้ อันนี้คือ ปัด เอ่อปุตตาปุตตาคือบุตรบริวารคุณได้บุตรดี บุตรคุณ มีแต่คนรักคนหลงบุตรคุณเป็นบุตรที่ดีจะมาสร้างความสุขให้กับคุณค่ะและอะไร อันนี้คือเรือนที่หกค่ะอริอุปสรรคปัญหาระวัง อุปสรรคปัญหาภัยเงียบมหันตภัยเงียบคนที่คุณคิดว่าดีแสนดีนั่นแหละระวังคนใกล้ตัวนะแทงข้างหลังค่ะนะก็ ก็คือจะประมาณนี้อริค่ะใช่อุปสรรคปัญหา คนที่คุณไว้ใจนั่นแหละให้ระวังคนไว้ใจคนใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าหมายเลขสามทำเพื่อคนอื่นไงออกรับแทนทำเพื่อญาติพี่น้องเป็นคนที่เสียสละนั่นแหละให้คุณระวังคนใกล้ชิดค่ะ ไปดู อ่า ปัตตานีคือคู่ครองนะคะ ว้ายคุณได้คู่ดีฉันอยากกด คู่ของคุณจะเป็นคนที่รักคุณ นะรักคุณมากกว่าคุณรักเขาอาจจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่าอ่อนกว่านะคนที่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสลับพลังงานได้เลยคู่ของคุณก็จะนี่แหละรุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่าอ่อนกว่านิดนึง ไพ่เล็กก็ล่วงไพ่ใหญ่ก็ล่วงตบบักเหงียกสักที ค่ะ อะไรอีกคะมรณะภัยพิบัติอะไรที่คุณต้องระวังคะ สิบสองเรือนเกิดนะคะมรณะเป็นเรือนที่แปดให้ระวังการเจ็บป่วย อ่า การ นี่แหละเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บอะไรพวกนี้นะคุณอาจจะต้องตรวจเช็คร่างกายทุกปีนะ เพราะอาจจะมีป่วยบางอย่างที่มันมองไม่เห็นนะคะ นะค่ะ อาจจะเกี่ยวกับโรคโรคถ้าเป็นโรคทางเลือดนะคะมันจะมองไม่เห็นเนาะแล้วมันก็จะกระจายมันจะต้องตรวจเช็คเฝ้าระวังเหมือนภูมิแพ้เหมือนอะไรพวกนี้แหละนะ อะไรอีกคะสุภา สุภาความเจริญก้าวหน้าล่ะคะ อย่าดูดีๆนะไพ่เล็กแล้วก็แบบ <laughs> จะมีจำถูกเดี๋ยวจะตก สุภะ อันนี้ความเจริญก้าวหน้านะ ก็คือเขาบอกว่าให้คุณน่ะ ตั้งใจกว่านี้ถ้าคุณอยากเจริญนะ <laughs> คุณเป็นคนรักอิสระชอบเที่ยวแล้วก็ลันลาตามใจเพื่อน ไม่มีขอบเขตเกินไปเขาบอกถ้าอยากเจริญต้อง เลิกรักสนุกต้องจริงจังกว่านี้ นะ แล้วอะไรคะเรือนที่สิบกรรมะการงานค่ะเป็นยังไงคะการงานของคุณ เลิศไปไหนคะ คิงถือเหรียญ ราชาถือเหรียญคนนี้คือการงานของคุณนี่ไงมันเลิศมันจะประสบความสำเร็จมันจะมั่นคงคุณจะร่ำรวยจากการทำงานของคุณนี่แหละงานของคุณส่งผลให้คุณงานของคุณเกี่ยวกับพวกอสังหาพวกที่ดินพวกอะไรเงี้ยที่มันหนักแน่นนะนะบ้านขายบ้านเป็นนายหน้าค้าขายอะไรเงี้ยดีเพราะว่าอาชีพของคุณที่เราเล่ามาตะกี้ก็เป็นนายหน้าไงเกี่ยวกับพวกอสังหางานที่มันหนักๆอะค่ะธุรอะไรอะ ที่มันหนักแน่นอะอสังหานั่นแหละ <laughs> ก่อสร้าง ค่ะนั่นแหละ มันมันจะทำให้คุณรวยวิศวกร รับเหมาหรืออะไรพวกนี้นะพวกของหนักๆอ่ะอือฮึแล้วอะไรอีกคะ ลาภผลล่ะคะลาภผลของคุณเป็นไงมีลาภไหมลาภโชคลาภวาสนาไปซื้อลาภที่ปากซอยก็ได้นะถ้าไม่มี มีค่ะคุณจะมีการเงินนะการเงินของคุณก็เยอะอยู่แล้วแต่ว่าคุณก็ยังหวังที่จะได้ลาภถามว่าได้ไหมได้ค่ะคุณก็จะมีการได้จากการเสี่ยงได้บ้างเพราะว่าคุณได้เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญนี่ก็เยอะนะ บางคนเขาไม่ได้ขึ้นนะเงินนะของคุณขึ้นเงินนะเออ แต่เหมือนคุณยังไม่พอใจในสิ่งที่คุณได้นะอ่าไพ่ก็บอกว่าต้องพอใจก่อนในสิ่งที่มีก่อนเนาะเราถึงจะมีความสุขนั่นแหละค่ะชิลอะไรอย่างเงี้ย อ่าวินาศรณะนะคะความเสียหายไปดูกันว่าเราต้องระวังอะไรคะ อืมระวังความคิดนี่แหละ ระวัง ความคิดภายในกายตนก็ปีศาจร้ายในกายตนไงมีเนี่ยมีอีตัวดำกับตัวขาวมันตีกันในหัวระวังความคิดนะทัศนคติความคิดอย่าให้มันแบบคิดได้แต่อย่าทำอะไรเงี้ย <laughs> คิดดีคิดบวกก็จะประมาณนี้นะ สำหรับหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขสามค่ะเราไปดูกันว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะคะอยากบอกอะไร นะองค์พ่อพิฆเนศอยากบอกอะไรคุณคะอยากให้พรอะไรคุณคะประจำปีหกสิบห้านี้หมอวานเปิดไว้ก่อนเพราะว่าหมอวานทำไม่ทัน อ่า เรามองไม่เห็นแล้ว แว่นตาอยู่ไหน สาม priority นะคะลำดับความสำคัญให้คุณจัดลำดับความสำคัญก่อนหลัง นะ ท่านว่าอย่างนั้น ลำดับความสำคัญเหรอคะน่าจะให้คุณดูแลไอ้นี่หรือเปล่า สุขภาพหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้มันมีเรือนอะไรนะเนี่ยเกี่ยวกับเดทอะ สุขภาพอะค่ะ ใช่ไหมตะเกีย ปัตตานีแล้วก็มรณะใช่ให้คุณระวังให้คุณดูแลให้คุณ balance น่ะ จัดลำดับความสำคัญตรวจเช็คร่างกายบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะ อืม Courage ความกล้าหาญ คุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญอยู่แล้ว คุณเป็นนักรบมาเกิดเนี่ยนะ Mars เทพเจ้าแห่งสงคราม และอันนี้คุณก็ได้ Courage อีกให้คุณรู้ไว้ คุณไม่ต้องกลัวสิ่งใด คุณชนะ คุณเอาอยู่ทุกอุปสรรคปัญหา คุณอาจจะเหนื่อยหมายเลขสามอ่ะ เพราะคุณเป็นคนขยันไง แต่ให้คุณรู้ไว้ นั่นแหละ ถ้าคุณไม่เหนื่อย คุณไม่ คุณไม่มีความสุข เพราะว่ามันเป็นตัวคุณนะ ก็จะประมาณนี้ ไปดูกันค่ะแล้ว ท่านจะว่าอย่างไรอีก ท่านจะให้พรอะไรคุณอีก อ่า empowerment ยี่สิบสามการเสริมอำนาจค่ะ นะ empowerment การเสริมอำนาจก็คือทำยังไงให้คุณมี power มากขึ้น ให้มีอำนาจบารมีมากขึ้น นี่ไงไพ่ใบนี้ก็คล้ายกับ The Magician คุณมีเซนส์มีสติปัญญาอยู่แล้ว แต่ว่าทำยังไงคะให้มันมากขึ้น เพิ่มพลังเพิ่มอำนาจก็คือนั่งสมาธินะ ในสิ่งที่ไพ่บอก ถ้ามีเวลาปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิไม่ได้ให้เราเห็นภาพเพ้อเจ้อภาพหลอนอะไรมิติอะไรนิมิตอะไรนะไม่ใช่มันเป็นการจินตนาการ คุณต้องดึงตัวเองกลับมาให้คุณตื่นรู้ นั่งสมาธิเพื่อให้เราสงบ ให้เราหัวแหลมให้เราสามารถเอาความรู้ความสามารถในตัวเราออกมาใช้ได้ ให้เรามีสติก่อนที่จะทำอะไรนะคะการนั่งสมาธิไม่ได้สอนไม่ได้บอกว่าทำก็อันนั้นก็แล้วแต่ใครจะเห็นอะไรมันเป็นนิมิตมันเป็นความจินตนาการของเขาแต่ว่าความเป็นจริงพระอาจารย์หลายท่านท่านบอกว่านั่งสมาธิเราทำให้เรานิ่งมีสติเวลาจะทำอะไรนั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละมันมี power มากในการทำงานการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง นี่คือคุณค่ะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงไพ่ของคุณมันดีมากนะ รับไป แล้วก็ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสนะคะ ถ้าไพ่ไม่ดีไม่ต้องไปรับไม่ต้องใส่ใจมาวันเป็นคนเปิดนะเรือนตนุอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะแต่มันก็ค่อนข้างออกไปทางที่ดี positive คุณได้สิบถ้วยสิบเหรียญได้ The Sun นี่มันเลิศเลอไปไหนคะ ก็จะประมาณนี้ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขมาส่งสคสให้แต่เนิ่นๆขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ